กรงครับ เรียบร้อยแล้วครับ ไปกรงแพ็คใส่ถุง แพ็คนี้ก็ต้องเอากระดาษห่องหัวครับ ห่องหัวให้เขาครับตัวนี้เรา จัดส่งครับ ตัวนี้งานนอกครับ ตัวที่ลงเพจนะครับตัวนี้ เราจัดส่งนะครับเนาะ โอเค เอาละครับเนาะใส่แมสปิดปาก อันนี้รถมันมานะครับกำลังจะเอาขึ้นรถเนาะ นะครับ เดี๋ยวรถมันจะถอยมาเอาเนาะ โอเคเนาะครับเนาะ เอาคนออกมาแล้วก็รอขึ้นรถนะครับ โอเคครับโอเค นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ส่งเรียบร้อย แล้วก็ โอเคครับส่งเรียบร้อยแล้วก็ พาเบิ่งดอกไม้อยู่บ้านเนาะข้าว อันนี้ชวนชมนะครับเพิ่นชวนชมเลยเนาะ คุณกุหลาบ อันนี้ก็กุหลาบครับ อันนี้จักรพรรดิบอกเพิ่นเอิ้น จักรพรรดิ นะครับ ก็เฮ็ดประตูใหม่นะครับตัวนี้บ่ทันแล้วอยู่ นี่ก็ชวนส้มอีกกระถางหนึ่งครับ พอมันปลูกไว้เนาะ งามครับ อยู่ในก็มี นะครับ จะมันหวานยังดอกผมก็บ่รู้ในต้นนึง ลำไยครับ ลำไยขนุน นี่ก็ขนุน อันนี้ชมพู่ฝรั่งครับ อันนี้ส้มโอ คุณต้นหมากนะครับ ต้นหมากนี่เบิดครับ ย่างออมเฮือนก็อิ่มครับ เฮือนผมนี่ มะพร้าวในหลายต้นครับ ต้นคูน ต้นข้อครับมะข้อบ้านเฮาเนาะ ข้อบ้านกำลังเพิ่นกำลังทายใบใหม่เนาะ กำลังทายใบใหม่ เขียวผลบกม่วงครับ ข่าตะไคร้หัวตะไคร้มีเบิด บ่ต้องซื้อครับ อยู่บนนอกเฮา นี่ครับ ต้นกล้วยครับดงกล้วยครับ หลังบ้าน ต้นกล้วยเนาะเต็มเลย พอหวาดบ่ไหวเนาะกิน แล้วก็นี่ก็สวนครัวครับ เป็นสวนครัวปลูกผักไว้กินเอง บ่ต้องซื้อเนาะ ก็ ดอกไม้ครับเพิ่นปลูกไว้พ่อยายเพิ่นปลูกโปยเซียน จักต้นยังเป็นต้นยังนะครับหลาย ส่วนส้มกล้วยใหม่ครับเต็ม นี่บานยังดอกนี่ครับบอก ตัวนี้ก็มีนะครับนี่ แล้วก็ <coughs> เข้ามาก็มีเป็ดมีไก่ครับเต็มเลยครับ เป็ดขาวครับเป็ดดำผมมาเลี้ยงครับผมขี้เดียด แล้วก็มีไก่ มันออกไปเองตัวในสุ่มเนาะ เพิ่นโมโหเพิ่นตอดเป็ดตายไปตัวหนึ่งเมื่อเช้าไก่ วิธี อยู่บ้านเนาะ นี่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะครับ นี่ต้นไผ่หวานครับมันเป็นโฮม บ่ทันได้มากวาดมานี่ครับเวลา ลงคลิปลงหยังผมสิมานั่งเว้าอยู่นี่แหละกวาดออก แล้วก็ นี่ครับเราไก่ใหญ่กว่าเฮือนคนครับ โลกไก่ผมนี่ อาจจะใหญ่ที่สุดในตำบลก็ได้ครับโลกไก่บ้าน คนใจมโหฬารครับ ทำเฮือนหลังหนึ่งคุณนะครับ เป็นซุ้มเป็นหยังนี่ผมเฮ็ดเองเบิดครับอันนี้คือซุ้มมาเล่ ซุ้มมาเล่ ก็ที่ผมลงคลิปไปก็ขายเบิดนะครับเอาไปเบิดแล้วเรียบร้อยแล้วครับ โพสต์ลงไปบ่กี่มื้อเนาะอันนี้ซุ้มไล่ผักเข้ามาตามกรอบเนาะ อาจจะมีขี่ <laughs> นะครับคุณครับหลังนึงเอาไว้ใส่เข้ามาเลย ปลอดภัยเนาะ อันนี้คือ ไล่สองครับ ที่เขาติดต่อมาว่าจะเอาไปผมเอาไปให้ผมไปประกวดเนาะ คือบ่มีเวลาหรอกครับให้มันเบิดโลเบิดไพ่ก่อน เบิดโลเบิดไพ่ผมจังสิลงประกวดนี่ตีนซุ่มครับ บ่คือไผครับ ปกติผมสิใส่สองสั้นเนาะ ไอ้ตีนขำมันผมสิใส่สองเส้น แต่ตัวนี้เฮ็ดหลังแรกนะครับบ่แม่น20 ปีแล้วมั้งซุ่มตัวนี้20 ปีแล้วครับ ไอ้สอง นี่ครับเกษตรบ้านครับอยู่แบบชนบท ในน้ำมีปลาในนามีข้าว อยู่แบบมีความสุขกับ โลกเฮาเสมอจักสิเป็นจังไดเนาะอยู่ต่อไป เฮาก็หาความสุขให้มัน ใส่ตัวเองให้ได้หลายที่สุดเนาะอันนี้เพิ่นฟักใหม่ครับ <coughs> แม่ลายทอง ผมกับพ่อไก่ตีนะครับไก่ชนคือกันครับ เลี้ยงไก่ชนขายคือกันเนาะ นี่ครับ เพิ่นฟักเรียบร้อยเนาะลูกเพิ่นอยู่ใน น่ารักมาก เบิ่งครับเบิ่ง นี่แม่ลายทอง ผมสิว่างตอนเย็นครับสิโปงลงตอนเย็น แม่นี่ก็ คงเมื่อวานเนี่ย ก็ข้างหลังก็มีแต่ปลาเตยเนาะข้างหลัง หางโลกไก่ก็เป็นที่ของเจ้าของเบิด เตยก็ขายครับปลูกไว้บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่น้ำเนาะ ขายปีละเป็นหมื่น 20,000บ่ได้ลงทุนหยังเลยครับเตย ว่างๆมันสิถ่าย ตอนให้เขาไก่เนาะ ให้อาหารเป็ดอาหารไก่ว่า เลี้ยงบ่ได้ลงทุนนะครับเพาะเองเลี้ยงเอง หลายครับ หลายบ่หลายก็เบิ่งเอาครับหมอบเทื่อละ3แม่ครับ หมอบเทื่อเดียว3แม่ครับ <laughs> ต้มแม่งกินอยู่เลย นี่ แม่เงินแสนครับ แม่เงินแสน ไปแล้วพุ่น โอ้ยนี่ก็ หลายครับเป็ด กับวันนี้ก็ ส่งแล้วเนาะครับกลับไปติดตามในคลิปเนาะที่ฝาก คลิปฝากหยังก็เข้าไปกดไลค์กดติดตามนะครับเนาะ วันนี้บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ขอบคุณที่มา เบิ่งนะครับเนาะ ครับ ครับ สวัสดีครับ คนขายซุ้มแฟมิลี่นะครับ ช่างต้อมนะครับ อันนี้เปลี่ยนกล้องใหม่ครับเมื่อเช้าไปถ่ายมาลงคลิปไปก็บ่ค่อย work ปานใดเนาะภาพสีสันเสียง ก็ มือใหม่นะครับ แต่มื้อนี้มา <coughs> เฮ็ดใหม่แล้วเปลี่ยน กล้องเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ คือเอาตัวนี้ดีกว่าผมว่าตัวนี้มันสิ นี่ละเบ้าหน้าผมนะครับ <laughs> แล้วก็อีกอย่างก็ ที่มาแนะนำนะครับในการขั้นตอน จัดส่งนะครับ คือ ที่ถ่ายภาพแล้วก็ ถ่ายภาพตอนก่อนแพ็คใส่ถุงนะครับ พอมื้ออื่น รถเพิ่นก็สิมาเอานะแต่ว่าผมบ่ได้แพ็คใส่กล่องเนาะ ผมสิแพ็คใส่ถุง แล้วก็ ที่ไป อีกขั้นตอนหนึ่งคือไปฮอดพานทองไปพุ่นเพิ่นก็สิได้แพ็คใส่กล่องส่งกระจายออกทั่วประเทศนะครับ หลายจังหวัดครับภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสาน อยู่บนนี่ก็มีครับใกล้ๆผมนี่แต่ว่าก็ไปสั่งกับน้องเนาะ แต่เขาบ่ฮู้ว่า <laughs> ผมอยู่นี่เพราะว่าผมบ่รับ ถ้ารับคือว่าคิวนี่คือยาว คือ คิว ถ้าสั่งกับผมสิคิวยาวถ้าสั่งอยู่พุ่นเพราะว่าเขาเอาไปทีละหลายเนาะครับ เอาไปทีละหลายชิ้น ก็สิมาสั่งทีละชิ้นสองชิ้นกับผม มันก็ต้องยาวนะครับ เวลาที่ ต้องบ่อยากให้รอโดนเนาะก็ ทางที่ดีก็คือเข้าไปติดต่อผมนะครับน้องชายธีรวัฒน์ผมนะครับ อยู่ในเพจผมนะครับเพจ Facebook คนขายสุ่มสั้นๆครับบ่มี Family นะครับคนขายสุ่มซื้อพิมพ์เข้าไปเลยครับเข้าไปใน Facebook นะครับ เดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมาเองนะครับ ไปเลื่อนหาครับ เลื่อนหาธีรวัฒน์นะครับหรือว่า เดี๋ยวผมจะถิ่ม เบอร์เพิ่นไว้อีกกับเบอร์ผมก็ได้ หรือทางเมสเซจนะผมสิลงใหม่เนาะ เข้าไปเลยก็ได้ไปกดติดหา ไปค้นหาเอาครับข้างใน แล้วก็สิเป็นขั้นตอนที่ พ่นสีเรียบร้อยก่อนสิแพ็คเนาะ ว่าสีมันแห้งแล้วมันเป็นอย่างไรเนาะครับ พอสีมันแห้งนี่ ก็ต้องแพ็คใส่ถุง ก็ประมาณ ทุ่มหนึ่งนี่ครับ2 ทุ่มผมก็สิแพ็คไป รอให้สีมันเย็นกว่านี้ก่อน แพ็คไปก็เรียงไว้เนาะมื้ออื่นก็รอรถเอารถขึ้นเนาะขึ้นรถไปเลย ก็คือเป็นภารกิจ การเสร็จสิ้นนะครับใน ล็อตนี้ก็ล็อตหน้าก็เดี๋ยวสิถ่ายเครือให้เบิ่งนะครับมื้ออื่น หรืออาจจะเป็นมื้อนี้ก็ได้เพราะผมสิลง เป็นขั้นตอน เอาเครือมาแล้วก็มาปอกเป็นวงเนาะ ก็สิเฮ็ดให้เห็นก็สิลงเทื่อละคลิปละคลิปนะ ลงสั้นผมสิบ่ลงยาว ถ้าขั้นตอนสอนนั่นผมจังสิลงเป็นคลิปยาว10 นาทีขึ้นไปเนาะ ถ้าว่าที่เอาเครือมาว่าสิเอาให้เบิ่งนี่ผมบ่ได้เอาให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวสิลงให้เบิ่ง ถ้า อยากรู้ ก็ติดตามผมเนาะมันจะมีคลิปใหม่ๆเด้งเข้าไปเนาะ เวลาผมลงมันก็จะเด้งหา ถ้าไปติดรำคาญเนาะเวลา ก็ติดตาม ช่องโน้นนี่นั่นมันสิเด้งเนาะเราก็ไปปิดแจ้งเตือนไว้ก็ได้ถ้าว่างๆเราก็จังกดเข้าไปเบิ่งใน YouTube โอเคเนาะครับ มันจังบ่เด้งมากวนตาเรานะ คือเราอยากเบิ่ง YouTube กดเข้าไปมันก็สิโผล่ขึ้น เป็นอันแรกโผล่ขึ้นมาให้เราเบิ่ง พอผมสิลงซุมื้อคลิป เริ่มต้นการสอนก็คือ ผมสิออกแบบลายใหม่เนาะอันหนึ่งก่อน แล้วก็จะเฮ็ด ลายเก่าอย่างละ3เนาะ ก็เอาขึ้นไปซะก่อนครับ ล็อตนี้ก็สิเฮ็ดทีมใหม่อย่างละ3อย่างละ3แบบละ3ชิ้นเนาะ แบบละ3กรงเนาะ มันก็มีอยู่4แบบ4 3 12กับ12กรงเนาะเฮ็ดไว้ก็สิตัวออกแบบใหม่นี่ ที่ผมลงคลิปไปนั่นน่ะ ก็ไปย้อนเบิ่งเอาได้เนาะครับเนาะ ย้อนเบิ่งย้อนหลังเอา อยู่ในช่องผมนั่นแหละคนขายสุ่มแฟมิลี่ ถ้าอยากรู้อยากเห็นในเรื่องกรงนก แล้วก็ วิธีการเฮ็ดการทำ ก็กดติดตามผมไว้ เดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นไปเนาะครับ ถ้าข้องใจหรือว่าบ่เข้าใจก็บอกเลยใต้คอมเมนต์ผมจะเฮ็ดคลิปสอนให้เข้าใจเลยครับ โอเคเนาะครับเนาะ ก็มื้อนี้ก็ สิแนะนำ การ แพ็คเนาะว่าแพ็คจั่งใดเฮ็ดจั่งใด เพราะว่าผมก็บอกแล้วผมจะบอกให้ละเอียดเลยวิธีผมเฮ็ดอิหยังผมเฮ็ดตรงไหนผมสิบอกเบิด บ่ วิธีขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนจัดส่ง ก็คือการเอาใส่ถุงเนาะ การใส่ถุงก็ใส่ธรรมดานี่เอาใส่เข้าไป แล้วก็ตัดถุง ระบายลมให้มันออกมา บ่ให้มันอับนะครับ แล้วก็ กรงนกเรามันสิบ่ได้ สีมันสิได้อยู่โตเนาะ ก็โอเคเนาะก็เรื่องสีพ่นกรงนกเนาะ ก็ไปเรื่อยๆครับปลายปีแล้วผมจะบอกว่าเอาหยังมาผสม เวลาพ่นไปแล้วสีมันจังเหลืองเนาะออกเงาๆ เหมือน สีธรรมชาติเนาะ เลือกไม้หนึ่งเลือกไม้จั่งใด เลือกไม้จั่งใดเลือกแก่บ่อ่อนบ่ หรือจั่งใดนะครับ ไม้นี่สำคัญที่สุด คือเราตัดมาเราสิเอาส่ำใดส่ำใด เราต้องเลือกให้เป็นนะ เวลาเรามาเหลาแล้วมันสิออกขาวบ่ สำคัญที่สุด ถ้าไม้เอาแก่ มันสิออกเหลืองแม่นบ่ครับออกแดงๆเหลืองๆแม่นบ่ เวลาเรามาพ่นมันสิออกดำ ถ้าลูกค้าต้องการแบบนั้นเราเอาไม้แก่ๆมา เวลาตากแดดตากหยังพ่นเข้าไปมันสิออกสีออก น้ำตาลแก่นะครับบ่ได้แก่แรงหรอกแต่ว่ามันสิออก เป็น บ่ธรรมชาติมันสิออกมืดๆถ้าเลือกไม้ธรรม พอดีพอดีมา เลือกให้มันออกสีขาวก่อนนะครับ เมื่อตากแดดมันสิซีดออก มันจะเริ่มซีดมันสิออกเหลืองไปตากแดดเวลาเราลง เคลือบเข้าไปมันก็สิออกสีธรรมชาตินะครับ ที่สำคัญที่สุด มันสิบ่มีแต่ยูนิเทน บ่มีแต่ทินเนอร์หรือว่า แค่นั้นเนาะมันจะมีอีก2อย่างครับที่ผมใส่ ผสมเข้าไปเนาะ ปลายปีผมจังสิบอกเนาะ คือให้แน่ใจว่ามีคนติดตามผม ให้กำลังใจผมนะ คือ นั่นนะครับบ่อยากบอก หลายไปกว่านี้เนาะ ก็ติดตามเนาะคำเดียวสั้นๆ ไปเบิ่งเนาะครับ วันนี้ก็ปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วผมก็สิไปถ่าย ตอนแพ็คตอนหยังเนาะ ตอน เอาขึ้นรถ โอเคนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ